ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อย Channel นะครับ ก็จะพาท่านนะครับผู้ชมมาขอโชคลาภเลขเด็ดเพื่อนะครับมาตามต่อ งวดที่แล้วเข้านะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเป็นเลขธูปที่จุดได้ 582 นะครับ ช่วงนั้นเนาะครับ ไปทั้งต่างประเทศ มาทั้งภายในประเทศนะครับท่านผู้ชม สองตัวนะครับ 58 82 หรือ 28 วันนั้นนะครับ ที่ผมลงคลิปไปเที่ยวต่างประเทศนำเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อกันเลยนะครับว่าเจ้าแม่เพิ่นจะให้ตัวไหนนะครับ นั่นก็คือเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีนะครับ วันนี้ผมมาด้วยกันสองช่องกับป้าต่อยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในด้วยกันนะครับ วันนี้มาบรรยากาศนะครับ บ่มีดาวเลยนะครับท่านผู้ชม มืดตึ๊บนะครับ บ่มีดาว บ่มีเดือน มื้อนี้มากันสองคน เข้าไปหาเจ้าแม่เพิ่น ว่าเพิ่นสิให้โชคลาภตัวใดนะครับ เด็ดๆ ปังๆ สามโตเน้นๆ แล้วนะครับมื้อนี้ โอเคนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มารถพ่วงข้างเหมือนเดิมนะครับ 213 หลังจากที่ผมกับป้าต่อยไปบอกกล่าวนะครับ ปู่พญาเต่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับ
ไฟค่ะ ไฟมันสิเบิดเป็น ไฟมันบ่ติดไฟเลย แต่พอมันมืดอย่างนี้ แต่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ นี่นะคะ
นี่ครับ คือเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณี วันนี้ผมมาด้วยกันกับป้าต่อยสองคนสองช่องนะครับ
ตกนะคะ ฝนตกก็จื้นเละแทะเบิดเลย แต่ว่าหม่องนี้มันก็เป็น
เลขธูปเขาเนาะยายต่อย งวดที่แล้ว
แม่น
582 แล้วก็ตรงเลขหางประทัดนี่ก็มี 58 นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เลขหางประทัด 38452 นะครับ
แก้วมณีนะคะ เป็นงวดของวันที่ 1 ตุลาคม 2568 วันนี้เดินทางมาด้วยกันสองช่องนะคะ เดี๋ยวสิมากราบไหว้มาขอเพิ่งบารมี
เดี๋ยวผมขอดูรอบๆก่อนนะครับ
กับ FC ทางบ้าน อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางทีมงาน มาวิน ที่ของคนมีเซนมาวิน Channel น้องน้ำ Channel บ่าวเฒ่า Channel น้องอาร์คนเดิม พ่อทองเหลือคนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องนะคะ ขอบคุณที่ทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของทีมงานเรา ไปนะคะท่านผู้ชม
ไปนะครับ ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนสักการะกราบไหว้เจ้าแม่ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี FC ทั้งสองช่องเลยนะคะ
สวัสดีสวัสดี FC ทั้งสองช่อง
ช่องมาวินด้วย
อีกรอบนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้นั่งแก่บ่ได้นะครับ
เปียก
พื้นมันน้ำหงนะครับ ต้องนั่งทานี่นะครับได้อยู่
โอ้ยข่อยเปียกแล้ว
เพราะมันซุ่ม วันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะมาขอเหมือนเดิมนะครับขอ
เปียกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเปียกเปียกเปียกเลยเปียก
รูปแป้งแล้วก็เลขธูปนะครับ เฮียต่อยจำได้บ่งวดพวกหันน่ะหางประทัดโลน
แม่นเลขอยู่หางประทัดก็มีแปดมีห้าเด้
แต่ว่า หางประทัดบ่แม่นโลนปกติเลยเฮียต่อย เห็นคล้ายๆเห็นมือไหม
อืม
เห็นมือจับหางประทัดโยนลงมา มือขาวสีกเลย
บ่รู้เพราะว่าในกล้องป้าต้อยบ่เห็น
อุ้ย อุ้ยขนคิงลุกเพราะว่าไปตัดต่อคลิปยังเห็นบอกว่ายังขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชม แต่เลขหางประทัดเก่านะครับ มันมี38452เลข3ตัวอยู่หันมาตรงกับเลขธูปที่ผมจุดมือนั่นเนาะครับได้582เลขเขาที่ต่อยเขาทั้งต่างประเทศเขาทั้งในประเทศนะครับ
เดี๋ยวมาเตรียมของก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
58 2ตัวเลยนะครับ
ก็
เข้าตรงๆเลย58
มีข้าว
อ่ะเตรียมของเลย
บ่ต้องลงมานี่เนาะค่ะก็ขอบคุณ FC ทางช่องน้องน้ำบ่
แมนช่องนะครับ ขอบคุณ FC ทางช่องน้องน้ำนะครับที่
ค่ะเพิ่นได้ให้น้องน้ำไปซื้อผลไม้
ได้ นะครับ บริจาคเป็นเงินนะครับ ในการรวมสมทบ
เพิ่นให้น้องน้ำไปซื้อผลไม้เนาะค่ะ
ซื้อผลไม้นะครับ ซื้อผลไม้แต่ว่าผลบ่ได้มา
เพราะว่า น้องน้ำเพิ่นบ่ได้มา
น้องน้ำ
เพิ่นติดธุระเนาะค่ะ
ติดภารกิจบ่ได้มาผมก็เลยให้ผมกับป้าต้อยนี่เอามาถวายแทนเพราะว่าผมสิได้มาอยู่เนี่ยนะครับผมสิได้มากราบไหว้มันอยู่ก็สิได้นำของมาเซ่นไหว้อยู่น้องน้ำก็เลยฝากของนี่มานะครับ
แม่น
ก็ ให้ FC รับทราบด้วยนะครับ ครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ FC ทางช่องน้องน้ำด้วยนะครับ ที่ได้ร่วมบริจาคถวายเซ่นไหว้ถวายผลไม้นะครับ ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีในวันนี้นะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆ ถึกแตกสามโตตรงๆ เด้องวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นี้นะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ว่างวดที่แล้วช่องมาวินเพิ่นเห็นมือสีขาวบ่
แม่น แต่ว่าบ่ได้สังเกตตอนที่หางประทัดหล่นอยู่ตรงนี้ ตอนที่ผมสิไปเอาคลิปลง ผมยังไปเห็นเนาะครับ ยังไปเห็นมือขาวๆ สีกๆ นะครับ ม้วนหางประทัดลงมา แต่เลขก็เข้านะครับ เลขเข้าด้วย มาตรงกับเลขธูปพอดีเลย 582 นะครับ เสียงมันไม่
มีสตินะคะท่านผู้ชม ต้องมีสติ ที่แน่ๆ คือเปียกแล้วล่ะ ดากเปียกแล้ว <laughs> น้ำมันหงเนาะค่ะ ตรงนี้
ตรงนี้พื้นเป็นแอ่งนะ มันเป็นแอ่งก็เลยน้ำหง
เลยท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชม มาบอกกล่าวอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภให้ท่านเปิดโชคเปิดดวงชะตาไปพร้อมๆ กันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณี พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี เจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่ต้นตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อนำของมาเซ่นไหว้ถวายให้กับ
ปังแท้
เจ้าแม่ตะเคียนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้ ซึ่ง FC ทางช่องน้องน้ำก็ได้ฝากผลหมากรากไม้มาถวายกับเจ้าแม่ ก็
เป็นกล้วย
บ่ว่าสิเป็นกล้วย เป็น
ทับทิม แล้วก็
ทับทิม เป็นบักส้มนะครับ น้ำแดงนะครับ มื้อนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างมาถวายกับเจ้าแม่ ก็ขอให้เจ้าแม่นี่ได้รับ พอรับแล้วก็ขอให้เป็นกุศล เป็นผลาบุญให้กับ FC ผู้ที่เพิ่นได้อนุโมทนา ซื้อของมาเซ่นไหว้ถวายกับเจ้าแม่ ให้เพิ่นได้รับโชคลาภสามตัวปังๆ เด้อเจ้าแม่เอ้ย งวดนี้ มื้อนี้ลูกหลานทั้งสองช่องก็ได้มาถวาย ซึ่งเป็นตัวแทนให้กับ FC ทางบ้าน สู่สุคนเพิ่นก็มีจิตศรัทธาบางท่านบางคนเพิ่นมาบ่ได้ลูกหลานก็เป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับเพิ่น สำหรับมื้อนี้วันนี้ ลูกหลานสองคน ว่าสิเป็นป้าต้อย Channel มาวิน Channel ถ้า คำเว้าคำจาหรือกิริยาท่าทางอันใดที่บ่เหมาะสมบ่ถูกบ่ควรก็ขอกราบขออภัยเจ้าแม่ ไว้ณที่นี้ด้วยเด้อลูกหลานเกิดได้ในรุ่นบางสิ่งบางอย่าง อาจสิฮู้แต่ว่าอาจสิฮู้บ่เบิดก็ เจ้าแม่ก็โปรด ประทานอภัยให้กับลูกกับหลานเด้อเพราะว่า ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ด้วยความศรัทธาเจ้าแม่ลูกหลานก็จังได้เดินทางมาหาเจ้าแม่นั่นคือความ สัตย์จริงและถ้าลูกหลานทำดีทำถูกทำต้อง ก็ขอให้เป็นพลาบุญให้กับผู้ขาและ FC ที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้รับ พลาบุญนำให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภ ให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อเจ้าแม่เด้อให้เป็นเลขธูปเลขรูปแป้ง ตัวใดก็ได้3ตัวตรงๆปังๆของงวดนี้ล่ะงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2568ให้แตกเปรี้ยงปัง3ตัวตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ยสาธุสาธุสาธุ สาธุ
เดี๋ยวจะกวน แต่ว่ามื้อนี้เงียบเงียบท่านผู้ชม อย่างเงียบเลย
นี่ด้วยเสียงเขียด
มันจะเสียงเขียด อย่างฝนเทลงมาเพิ่น
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย เห็นสมควรเลขตัวใด เป็นเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2568อยู่ในธูปที่ลูกหลานหรือผู้ขาที่เสี่ยงทายในมือนี้วันนี้ก็ขอให้เจ้าแม่นี่ดีดออกมาโลดเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ3ตัวเน้นๆตรงๆเด้อเจ้าแม่เอ้ย
ออกมาแล้วเนาะค่ะ3ตัวตรงๆแท้เลย เดี๋ยวสิขอจด
จดเลยนะครับ
งวดที่แล้ว582เลขรัฐบาลมันออก58ก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะ
8228ไปเที่ยวต่างประเทศก็อย่าต่อยมัน
เออแม่
นะครับ
8228ไปเที่ยวต่างประเทศ
แม่ครับมี FC เมนเข้ามาหาอยู่
ตกใจเบิดว่ามันอิหยัง โปรดภัยให้ลูกให้หลานเด้อเจ้าแม่เอ้ย ขออนุโมทนาบุญพระ FC ทางช่องน้องน้ำได้ร่วมซื้อผลไม้ บ่ว่าจะเป็นกล้วย บักส้ม น้ำส้ม น้ำหวาน น้ำแดง ทับทิม ของเซ่นไหว้ ก็ขออนุโมทนาบุญให้ครอบครัวของเพิ่นให้มีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อค่ะ สาธุ
สาธุ
มาวินกับลูกแป้ง เตรียมน้ำอบน้ำหอมมาพร้อมเลย ลูบแป้งขอให้เห็นสามตัวตรงๆ
ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ
เด้อเจ้าแม่
ไปลูบแป้งนะครับ จะไปประพรมน้ำหอมให้กับเจ้าแม่นะครับ
โอ้ ไฟฮ้อนกัน
ไม่ฮ้อน หัวตะฟังไหมมา สาธุ สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานก็ขออนุญาตประพรมน้ำอบน้ำหอมให้กับเจ้าแม่ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีผู้สวยงาม ผู้มีกลิ่นกายหอม ก็สิขอ มื้อนี้ลูกหลานก็สิขออนุญาตประพรมน้ำหอมพร้อมด้วยการลูบแป้ง เพื่อขอโชคขอลาภ เลขเด็ด ให้ขึ้นเห็นงามๆ เด้อเจ้าแม่ ให้ขึ้นเน้นๆ สามโตเด้อเจ้าแม่เอ้ย สาธุ
พื้นมันคือเปียกเบิดแล้วค่ะ ฝนมันตก แต่ว่าลูบแป้งก็เป็นสิให้นะ ขึ้นชัดฟังเสียงเลยค่ะทุกคน
สาธุ ไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่า เลขจะขึ้นตัวไหนนะครับ
แต่ว่าเลี้ยวไปไกลเห็นเป็นตัวเลขอะเด้
แป้งบางมากยายต่อย
ตัวเลขบาง
เดี๋ยวผมขอเอาแป้งเสริมนะเพราะว่าผมไม่มั่นใจเพราะว่าเลขแป้งมันบาง เอ้าแต่ว่ายายต่อย เห็นเลขขึ้นล่างๆ เดี๋ยวนะครับ ผมเอาแป้งเติมอีกหน่อยนะครับ สาธุ เดี๋ยวค่อยมาดูไปดูด้วยกันนะครับ ว่าลูบแป้งแล้วเลขสิขึ้นตัวใดนะครับ นั่งโจมบ่ได้เด้ยายต่อย
นี่เปียกแล้วล่ะ เพราะว่าพื้นมันต่ำเนาะหม่องนี้มันเป็นแอ่ง
แม่น บ่ได้
น้ำ
เลขธูปไหม้ได้สองตัวแล้วนะครับแต่ว่าเลขงามพอเจ๊ต่อยเห็นบ่คือสองตัวยังงามเลย
แม่เลขขึ้นชัดอยู่เลข
นะครับ เลขธูป
สั่นเอากล้องไปเบิ่งตรงที่มาวินลูบแป้งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปจั่งสิเห็นตัวเลข
เห็นบ่
เห็น
แม่นยายต่อย
แต่ว่าเอากล้องไปส่อง
เฮ้ยยายต่อยนั่นน่ะ
อุ้ยเฮ้ย
ว่าต่อยทวงว่าเห็นแล้ว
แม่นเห็นเลขเด้
ทอยเห็นคือกัน
เห็นหยัง
หนาขาวๆผมยาวๆท่านผู้ชม
เอา
เห็นเหมือนผมไหมอยู่หลังโพ้นเหรอครับ
เฮ้ยบางสันก็ไปซั่นตั่ว
นี่
เอากล้องไปเบิ่งไกลๆเลยเอา
ไปดูเลขรูปแป้งแล้วก็ดูเลขธูปลากลับเลยนะครับท่านผู้ชมคือลุกว่าขึ้นเลยยายต่อย
ไปเบิ่งหม้องลูบแป้ง เฮ้ยนั่งอยู่หั่นล่ะเด้อ
ไปนะครับ
นะคะ
ยายต่อย
ไปดูด้วยกันเลยนะคะ
บ่หันเห็นอีหลีได้ยายต่อย
เห็นหน้าขาวท่านผู้ชม
เห็นอยู่หลังโพ้นไหมอยู่หลังโพ้น
คือใด หลังโพน
แม่น
อุ้ย
โอ้ย
เป็นผู้หญิงบ่
เป็นผู้หญิงตัวผมยาวๆนะครับ
หน้าขาวๆผมยาวๆค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าสาธุเป็นแม่เอ้ย
แต่ว่าคันเห็นแบบนี้เลขมักสิเข้าเลยยายต่อยเพิ่นให้เห็นถือว่าเพิ่นให้โชคเพิ่นมาให้โชคเด้
เป็นโชคแม่น
เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดหยังแต่ว่าเพิ่นมาให้โชคเพิ่นเอาตัวเด็ดๆมาให้ไปนะครับท่านผู้ชมไปดูที่ผมลูบแป้งไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมจะออกมาเลขมันเป็นลางๆจะขึ้นแล้วนะครับไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปกันนะครับ
มันเป็นเลขธูปนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมมันดูพื้นมันเปียกมันแฉะเนาะค่ะนั่งกันปูสาดปูเสื่อนี่ทะลุฮอดก้น
อุ้ยตุ๊ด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 
เอา
มืนมืน
เป็นหยังกัน
มันมืนคอย
ไปส่องให้ดูนะคะ
ก็ยังเลื่อนอยู่นะครับท่านผู้ชม
นี่แม่เป็นวันนี้ก็มาส่องให้เบิ่งอ คือเก่าค่ะ
นี่ครับ
38452 นะคะ สำหรับตัวเลขเดี๋ยวจะวิ่งของ
เดี๋ยว ผมขออนุญาต
แต่ละคน
ตั้งขากล้องดีๆก่อนนะครับ
คอยเพื่อเป็นแนวทางนะคะเนาะ เพื่อเราจะได้แบ่งกันของที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณี มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมี ขอให้เจ้าแม่เปิดโชคเปิดดวงให้กับเอฟซีทางบ้าน ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเด้อ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเอฟซีทางช่องน้องเด้อค่ะเนาะ เพิ่นได้ซื้อผลไม้นะคะมาถวาย แต่ว่าลูกน้องเพิ่นบ่ได้มา เพิ่นก็ให้ไปกับมาวินมาแทน
เดี๋ยวผมเอาไฟนี่นะครับ
บ่ได้มาแทนนะคะท่านผู้ชม ต่อไปก็มาวินสิมาเรื่อยๆ ก็เลยฝากเข้ามาไหว้นำ
นี่นะครับ ที่ผมเห็นนี่คือมันเป็น 683 นะครับ เป็นรอยดำๆไม้นะครับ ที่เป็นตัวเลขขึ้น เวลาเราลูบแป้งรอยไม้นุ่นๆนะครับ มันขึ้นเป็นข้องดำๆ มันก็ขึ้นเป็นคือตัวเลขเลยนะครับนี่ เห็นเป็น 683 นะครับ กล้องถ้าไฟนี่ผมปล่อยบ่ได้นะครับนี่ เออ นี่
จับให้บ่
แม่นเยอะต่อยนี่ เพราะไฟมันบ่มีขา
เดี๋ยวเด้อค่ะ
แต่นี่ผมส่อง เอาไฟส่องนี่เห็นชัดมากนะครับ เห็นบ่ยายต่อยนี่ ในกล่อง 683 นะครับ นี่ต้องเอาไฟส่องนี่จังเห็นนะครับ นี่ โอ้ย ไฟผมกับขาหัก นี่นะครับ
ตัวนี้บ่
ได้แล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ที่ผมเห็นเป็นว่าเลข 3 เลข 6 เลข 8 ตรงนี้เป็นเลข 6 8 3 นะครับ 6 8 3 หัวเลข 3 คล้ายๆเลข 1 นะครับ เอาตามนั้นนะครับ 683 นะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม 6831 ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะหัวเลข 3 มันคล้ายๆเลข 1 เลยนะครับ
เดี๋ยวจะต้องให้เบิ่งแต่ว่าขึ้นบ่ได้คือเพิ่นนะคะเนาะ 683
ตามนั้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็ให้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ว่าเอฟซีเห็นเป็นตัวใดก็ลองเม้นเข้ามาเบิ่งนะครับ ว่าเห็นคือกันกับผมบ่
เห็นเป็น 683 นะคะ
นะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ เห็นทั้งหน้านั่น เห็นทั้งเลข โอ้ ขนคิงลุกเลยยายต่อยเอ้ย
เข้าแท้ปังแท้
งวดที่แล้วก็เห็นก็เข้านะครับ เข้าสองตัว
อุ้ยท่านผู้ชมบ่มีลมแต่ว่าผ้าสีแดงๆนี่แกว่งไปแกว่งมาอยู่เด้
เออไปเอาอย่าต่อยเบิ้งไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ
นี่เนาะค่ะ
ดูเลขธูปก่อน
เห็นแล้วนะคะเนาะนี่683นะคะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือว่า FC ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะเพื่อเห็นต่างเนาะค่ะดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะ
ค่าไฟผม บ่มีมันก็เลย กล่องก็เป็นสั้นๆนะครับมัน เดี๋ยวไปดูเลขธูป
คนเด้อค่ะ สำหรับการมาขอโชคขอลาภนะคะเนาะ
เดี๋ยวดูเลขธูปเลยนะครับ
เป็นเลข6แล้วก็เป็นเลข8แต่ว่าเลข3อยู่ด้านบนนะคะท่านผู้ชม
เลขธูปที่จุดได้วันนี้นะครับ434นะครับ
ขอให้โชคดี ทุกๆท่าน
434นะครับท่านผู้ชม
สิประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
เลขงามครับ
กับการมาขอโชคขอลาภลูกแดง
ก็ขอให้ปังๆนะครับท่านผู้ชม 434 สำหรับการขอโชคลาภเลขธูปกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีนะครับ
ขอลงก่อน
ของงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นะครับ เบิ่งท่านบ่ครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวผม ย้อนให้เบิ่งอีกนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็แคปไปเลยก็ได้นะครับ
เสียงตุ่ม
ปังแท้ยะต่อยเลย
ๆแม่นฟังเถอะ
ใครเงี้ยดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังได้ยินเสียงตุ่มๆอยู่
โอ๊ยมีเล่นไฟไหม้กระถาง
ฮะ
น้ำโอ้ น้ำบ่ทันแล้ว
น้ำหมดว่าท่านเหลือเป่าเลยเหรอ
น้ำหมอดบ่ทันเป่าเลยมาวินสัญญาณล่ามเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขธูปที่มาจุดขอเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีนะคะ เลขธูปที่ได้เดี๋ยวจะส่งให้ดูนะคะ นี่นะคะเลขธูป434นะคะ434ก็เลข4มีสองตัว หรือว่าเป็น234ก็ได้
ไปนะครับสำหรับมาขอโชคลาภ กับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีวันนี้นะครับ ของวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นะครับ ก็จะได้กราบลาเจ้าแม่ไปแล้วนะครับ FC ทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพท Channel น้องน้ำ Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ